อาจารย์อาวุธสหายเทวดาได้มาถวายกับอาจารย์แป๊ะ นะครับอาจารย์แป๊ะก็ลงนะรวยนะเศรษฐีครับด้วยปูนแดงครับต้องเอาปูนแดง ผงแดงคือ มากระจัดปัดเป่านี่ครับแน่นอนเลยครับอาวุธสหายเทวดาครับนี่ต่อไปนี้อาจารย์อาวุธก็จะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ
สำหรับวันนี้นะครับหลวงปู่แป๊ะวัดสว่างอารมณ์นะครับหลวงพ่อแป๊ะของพวกเรา จะได้ทำพิธี เปลี่ยนดวงเสริมโชครับทรัพย์ที่หลังมือ ที่หลังมือนะครับย้ำให้ทุกท่านได้รับรู้รับทราบว่าที่หลังมือแล้วหลวงปู่จะทำปีละครั้งเฉพาะช่วง ปิดทองลูกนิมิตปีละ1 ครั้งนะครับแล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกวันนี้วันที่2 กุมภาพันธ์ครั้งแรกทำพร้อมกับพิธีจุดเทียนเสริมดวงนะครับ พิธีนี้เรียกว่า เปลี่ยนดวง เสริมโชครับทรัพย์ที่หลังมือให้ทุกท่านจำให้ดีนะครับสามารถมาทำได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 19 กุมภาพันธ์วันนี้คือลูกศิษย์รอบแรกลูกศิษย์รุ่นแรกอันนี้เข้าโรงเรียนเดียวกันเลยรุ่นแรกเลยนะครับ รุ่นแรกเลยที่ได้รับการเปลี่ยนดวงจากหลวงปู่แป๊ะวันนี้ เราพร้อมใจที่จะมาทำบุญกับหลวงปู่คนละ200นะครับแล้วก็หลวงพ่อก็จะมอบ สร้อยข้อมือสีดำนี้ให้คนละ1 เส้นแล้วก็ ลงตรงนี้พร้อมหรือยังครับ พร้อมที่สำคัญที่ผมบอกจำได้ไหมนึกไว้หนึ่งอย่างที่เราอยากจะได้ เริ่มนะครับเจ้าหน้าที่บันทึกภาพด้วยก็ขออนุญาตบันทึกภาพทุกท่านนำไปออกสื่อทุกสื่อนะครับ ตั้งใจนะลูกตั้งใจอย่าลืมพอไปถึงหน้าหลวงปู่แล้วก็ลืมอธิษฐานอีกผมว่าตื่นเต้น วางมือปุ๊บอธิษฐานเลย เอาเลยครับ นี่เริ่มแล้วนะครับ นี่นะครับ ตามตำราโบราณการจารอักขระด้วยแป้งมงคลสีแดงซึ่งเป็นแป้งเจิมหน้าวันนี้เอามาจารอักขระให้ที่หลังมือของทุกท่าน รับเลยโอเค เอาละครับ นี่คือพิธีที่สำคัญพิธีที่ดีที่สุด ที่ญาติโยมที่เดินทางมาทำบุญปิดทองลูกนิมิตในปีพ.ศ. 2566 นี้ให้ทุกท่านได้เปลี่ยนดวงรับโชครับทรัพย์ที่หลังมือตามตำราโบราณนะครับการเปลี่ยนดวงนี้
ไปเจอมือเปลี่ยนชะตาพลิกชะตาชีวิตก็ไปที่กองอำนวยการนะไปที่กองอำนวยการ หลวงพ่อเพิ่งมาครั้งแรก
เห็นนะครับตามลำดับตามลำดับ อย่าลืมอธิษฐาน ในสิ่งที่ผมเป็นห่วงมากที่สุดก็คือการอธิษฐาน ท่านที่มาทีหลังต้องรับทราบก่อนนะครับว่าที่เข้าแถวอยู่นี้คือการมาเข้าพิธี
พิธีได้นะ ทำบุญ
เปลี่ยนดวง
เทียนต้นละ 200
เสริมโชครับทรัพย์ที่หลังมือนะครับ
เจ้าภาพต้นเทียนได้นะ
ต้องอธิบายให้ฟังให้ทราบกันท่านที่จะทำอย่างอื่นอย่าเพิ่งมาต่อแถวนะอย่าเพิ่งมาต่อแถวนะครับถ้า เราไม่ได้เจิมที่หลังมือนะครับ ท่านทำอย่างอื่นอย่าเพิ่งมาต่อแถวนะครับให้เสร็จไปทีละเรื่องเดี๋ยวหลวงปู่ท่านจะสับสนเอาตามนี้กันไปก่อนนะครับตอนนี้เอาที่หลังมือก่อนอย่าลืมอธิษฐานนะครับผมพูดเสียงดังเดี๋ยวลืมอธิษฐานตอนนี้ในใจนึกให้มั่นเลยว่าฉันจะขอเรื่องอะไรฉันอยากจะได้อะไรเป็นสำคัญฉันอยากอะไรให้มันหายไปฉันอยากได้อะไร นึก หนึ่งเรื่อง
ขายดีกำไรไม่ขาดทุน ค้าขายดีมีกำไรไม่ขาดทุน
ให้เป็นกรณีพิเศษครั้งแรก ของการนะครับ ขั้นตอนก็จะเป็นอย่างนี้ วางมือลงบนหลังปีเสีย แล้วก็หลวงปู่ก็จะเริ่มลงอักขระ นี่ลงหลังมือเปลี่ยนดวงคนนี้มีเลข5
ตรงนี้เลยนะครับ ท่านใดที่จะมาร่วมพิธีก็มาได้ความประสงค์ตรงนี้เลยนะครับ วันนี้ แต่ยังไม่ได้ประกอบพิธีตรงนี้ก็อธิษฐานได้สบาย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  เชิญนะครับ
พระอุโบสถซื้อที่ดินถวายวัด ซื้อกระเบื้องถวายวัดซื้อ ไม้ธูปเทียนทอง
คุณโยม
นะคะ
นะข้างนอกนะท่านใดที่จะเข้าร่วมพิธีก็เชิญจ้ะ
หรือจะเข้าร่วมพิธีกับหลวงพ่อก็เชิญได้ครับที่กองอำนวยการ
มาร่วมพิธีจุดเทียนบูชาบวงสรวงเปิดเสริมมงคลชีวิต มาแจ้งความประสงค์มาแจ้งเป็นเจ้าภาพได้ตอนนี้